ก็ไป
เดี๋ยว
เอาพี่เอาพี่เอาพี่ ก็ไม่พ่อนึง ขนมปังไม่พ่อนึงเปิดพร้อมเปิดพ่อพร้อม ให้อาหารปลาครับ ฮะ ไส้ไส้ เอาไปจ่อไส้
เก่งเหมือนกันก็ เขายานเลยว่าก็
นึกว่านี่
จนว่าอันนั้นแม่เนาะ
พ่อ นึกว่านี่
เปิดเปิดเปิดให้พ่อเลย
นึกว่านี่
เข้าไป
บ่ได้จนว่าจิ้มกันไหมคุณนะ บีน้อยๆบีน้อยๆ เฮ็ดอีหยังไงเถอะบีน้อยๆแม่ให้มันเนี่ย
อืม
อ๋อป่าตรงนั้นเขา ใจ เขากินกัน คือไปไกลๆนี่เรื่องตกใจก็ได้กิน โอ้ ไม่ลงกันมีไปเรื่องไกลๆ
ให้อาหารปลาครับพี่น้อง ให้อาหารปลาอยู่ที่ วัดโบสถ์
เรียกว่าไทยลงป่า
ปทุมธานีครับ
ป่าเดียว
เปิดก็
ใจแล้วคือว่าดีจากนี่วะมันบอกแต่น้ำแม่นั่นเลยบ่
วันนี้ตัวมันได้กินเนาะ
เปิดเด็กเปิดเด็กเปิดเด็กเปิดถุงไหม เปิดถุงไหม
แม่ขอตากระด้านนั่ง เอาเดี๋ยวเอออีกว่า
เอาพ่อถือไว้พ่อไม่มือถือเข้าไป
แล้วมีคนมาหาไปแถวนี้ โอ้เขาหาอะไรกันบอกกันหาเขาแบบ ทหารเขา จะหลังนี้นะคะ
กินได้บ่คือนี่ หอมด้วยก็
ก็ไปกิน โอ้ป่าเนาะ
เร็วเรียก
บ่หนีเลยเนาะ วันนี้นะมันออกลูกเอา
โอ้ลายผักป่าไหม เอ๊ะ เอากับตัวใหญ่ชุดโตนั่นละ
ตอนนี้มัน
ทวนน้ำมันทวนน้ำช่วงนี้มันทวนน้ำมันไหลมาทวนน้ำกำลังทวนน้ำ
คิดว่าเต็มเลยบ่
เต็มไปหมดแล้วเนี่ย
เพราะว่าถ้ามีคนมาตกนี่โอ้ ได้เล่นเลย
ปลาตะเพียนบ่ตะเพียนทอง
บอกเขาเขาเบิดตัวเลยบางอันนี่
ปลาดอนปลาดอนปลาเขาปลาเผือกปลาเผือกนี่เลยเลย
นั่นแม่ปลาจะปลาตะเพียนไม่ค่อยได้กินเลย ตัวใดท่านกับท่าน
หมดแล้วบ่ หมดไปก็ หมดไป
ว้าย เขาเริ่มไม่หินปันไปไหน
ว่าปลาหัวไงปะ
เครื่องเมื่อหันว่าบนตัวสีขาวอ่ะปลาดอนน่ะ
ถือว่าหลายตัวอยู่
เห็นตัวเดียวเลยเหรอ
ปลาดอนมีหลายตัวอยู่
ไปเห็นขาเขาสองตัว
วัดโบสถ์ปทุมธานีครับพี่น้อง
แต่เล็ก